กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันช่วงแรกนะครับของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า นะครับ หลังจากเสร็จการเสร็จงาน ไปส่งสการนะครับงานขาวดำกลับมานะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงแรงๆครับแอดวิไลมีตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องกัน ครับได้ตัวเลขแนวทางนะครับมาจากทาง สายงานของชบาพารวยนะครับส่งมาให้ นะครับแอดวิไลจะมานำเสนอฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องกัน แอดวิไลคิดว่าถือใจ เอฟ ซี แน่นอนนะครับได้มาจากสายงานของชบา นะครับ มีตัวอย่างงวดที่ผ่านมาให้ดูด้วยนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ที่แอดวิไลได้นำเสนอไปนะครับก็ถือว่าตอนนี้มือนี้วันที่ยี่สิบห้ากันแล้วนะครับถือว่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันนะครับ อาขอบอก เอฟ ซี ย้ำ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับว่า ตัวเลขแนวทางปู่ห้าเก้าสี่นะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามแอดวิไลนะครับก็คือ แอดวิไลก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่า แนวทางของปู่ห้าเก้าสี่นะครับก็คือ หลุดสองงวดติดนะครับหลุดสองงวดติด ปูก็เลยว่าของด สักงวดหนึ่งนะครับให้ปู รีแลกสูตรใหม่ก่อนนะครับ อ่านี่ก็คือ เหตุผลของปูนะครับปูหาเก้าซีจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าแนวทางหลุดคือปูจะบ่ฝืนสูตรนะครับ ปูต้องรีแลกสูตรใหม่ซะก่อนนะครับอาจารย์ได้ก็ขอแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบนะครับโดยทั่วถึงกัน ครับใจเย็นๆนะครับงวดหน้าอาจจะได้แน่นอนคือเก่า สำหรับแนวทางปู่ห้าเก้าสี่นะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับว่าอยากได้ตัวเลขแนวทางของตาจันนะครับ จากทาง สายงานของชบาเดี๋ยวแอดวิไลจะติดต่อชบาไปอีกรอบหนึ่ง สำหรับตาจันยังบ่ได้นะครับอาจจะได้ก็ ได้กันแน่นอนนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะติดต่อไป นะครับ อาครับ นี่ที่แอดวิไลได้มานะครับจะเป็น อาสูตรถล่มเจ้ามือนะครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาเดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้เบิงนะครับเพราะว่ามีสถิติ ทางฉบาส่งสถิติมาให้เบิงพร้อมนะครับสูตรถล่มเจ้ามือ นะครับ เดี๋ยว อ่าแอดวิไลจะเขียนให้เบิงนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับคือสิบหกนะครับ อ่าได้มาแบบนี้นะครับคือ นำเสนอตามที่ได้มานะครับ เอฟ ซี หก สี่ หก อ่านี่คือไดมานะครับ แล้วก็ ห้าแปด นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้นะครับสิบหกอ่า หนึ่งตุลาคมงวดที่ผ่านมาคือสิบหกกันยายน นะครับ ย้ำว่าตัวเลขแนวทางใดมาจากสายงานของชบาพารวย อ่าชบาส่งมาให้นะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจการนำเสนอของแอดวิไลนะครับได้มาแบบไหนนำเสนอแบบนั้นนะครับ งวดนี้นะครับหนึ่งตุลาคมนะครับพมาเบิ่งกัน นะครับสูตรถล่มเจ้ามือนะครับ งวดนี้ได้มาที่ สาม แปด เจ็ด นี่คืองวดหนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ อ่า ต่อไปครับ เอฟ ซี คงจะเข้าใจนะครับอ่าไม่ต้องถามนะครับ อ่าว่าเป็นบนหรือล่าง เอฟ ซี ให้เบิ่งตัวอย่างงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ อ่านี่คือ ตัวเลขแนวทางนะครับ สูตรถล่มเจ้ามือ ครับงวดที่แล้วนะครับ ชุดสามตัว บนนะครับคือหกสี่หก อ่า นี่ครับหกสี่หก ล่างห้าแปด หาเบิ้งให้ดี นั่นคืองวดสิบหกกันยายนนะครับงวดหนึ่งตุลาคมจะอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า นี่คืองวดนี้นะครับหนึ่งตุลาคมหกแปด ข้างบนจะเป็นของเก่านะครับสิบหกกันยายน สูตรถล่มเจ้ามือนะครับเอา พิจารณามักชอบนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลขอ กับ เอฟ ซี คนละ สามแชร์นะครับสามแชร์นะครับแชร์ออกไป ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกัน นะครับนี่คือสูตรถล่มเจ้ามือนะครับ อาจารย์ได้กาฝากแชร์ออกไปให้กำลังแรงใจแอดวิไลนะครับ อาจจะได้นำตัวเลขแนวทางนะครับสองหามาฝากกันนี่เป็นสายงานของฉบาส่งมาให้ สำหรับที่ เอฟ ซี รอตาจันนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางปราจีนบุรีโทรมาเมื่อวานนี้คุยกับแอดวิไลอยู่ ว่ารอคอยตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบนะครับแล้วก็ของตาจัน เดี๋ยวแอดวิไลจะติดต่อไปหาปู่ซุ่มเงียบให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้แอดวิไลก็บ่ได้สัมผัสสดๆปู่ซุ่มเงียบโดนแล้วนะครับปกติจะเคยสัมผัสสดๆของปู่อยู่ นะครับเอาจังไดก็มารอติดตามกัน นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง ที่ทางช่องได้นำเสนอนะครับเฮากลับมา ติดตามกันไปคอมเมนต์มานะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะตามให้ พ่อตามใดนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะตามให้ ราคาตัวเลขนะครับที่ยังค้างค่าอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับชุด เลขเกิดพ่อกล้วยนะครับแอดวิไลก็กำลัง ปูอ่า พ่อกล้วยนะครับส่งมาให้แล้วชุดเลขเกิดทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดเลขดับของพ่อกล้วยปล่อยไปแล้วดับล่างแม่นิดก็ปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยชุดประหยัดต้นทุนก็คือ ดับ ล่างแม่นิดดับล่างพ่อกล้วยปล่อยไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขแนวทางที่ทาง ช่องเฮาได้นำเสนอก็ถือว่าสรุปไปหลายสำนักเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ร่วมกับ ที่ยังค้างค่าอยู่นะครับที่รอคอยก็คืออาจจะเป็น อ่า อ่ายังสายพออนะครับนี่ยังบ่ได้มานะครับ อ่า ล่างอย่างเดียวสายพออนี่ยังบ่ได้มาเดี๋ยวแอดวิไลจะเช็คเบิ่งจะติดตามให้อีกนะครับถ้าใดก็รอติดตามกัน อ่าสำหรับคลิปนี้จากล่ากันไปนะครับถล่มเจ้ามือนะครับเบิ่งให้ดี อันนี้คือตัวอย่างงวดที่ผ่านมาข้างบนสิบหกกันยายนงวดนี้หนึ่งตุลาคม แอดวิไลขอสามแช่แซ่ออกไปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเข้าได้หูได้เห็นน้ำกันอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ